ล่าสุดถอยป้ายแดงเลย
ค่ะ
ถูกหวยมาเหรอคะหอยป้ายแดง
ล่าสุด
อ๋อ เออ ไม่ได้ถูกหวยแล้วถอยป้ายแดงเพราะว่าก็เป็นการสร้างหนี้ใหม่ของบ้านค่ะ <laughs> คันเก่าผู้ใช้มาแปดปีแล้ว แล้วเขาก็เริ่มแบบ เออมีอะไรตามระยะของ
สึกหรอ
งอแงเหรอคะ
เขา ก็ไม่ได้งองแงมาก แต่ว่าก็ปรึกษากันในครอบครัวว่ามันเป็นรถทำมาหากินแล้วพวกวิ่งงานทั้งวันไง มันก็ควรจะมีอะไรให้แบบว่าให้ตัวเองเป็นของขวัญแล้วก็ให้ลูกๆได้นั่งสบาย ก็เลยตัดสินใจแบบว่าเออซื้อแล้วกัน แล้วก็บังเอิญได้คุยกับแพท แพทก็ออกที่เดียวกัน
อ่าใช
แล้วก็เลยแพทไปถามหลายๆเจ้าอ่ะเขาไม่มีรถอยู่ในประเทศไทยกันเลยนะตอนนี้หายาก
่
แพทบอกพี่ผู้จะเอาหรือเปล่า แพทก็เพิ่งออกมา
อืม เออ
แพทเขาก็เพิ่งลงรูปเหมือนกันว่าให้เลสซิ่งใช่ไหมเราก็เลยปรึกษาไปปรึกษามาไม่ถึงสิบห้าวันได้รถเลยจ้ะ
ค่ะ โอ
ไว้มาก
ไวมาก
คือคือก็หาหมุนเงินดาวแทบไม่ทันอ่ะ
เอ้าเขาเขาไปเมากันว่าแม่ซื้อเงินสดน่ะ
ตกกระจายหมดเลย
เออ
เงินสดจ่ายเต็ม
สา ธุ
สดไหมคะพี่
<laughs>
คันต่อไปจะเป็นเงินสดค่ะ
เออ
เพราะว่าเพราะว่า
รอถูกเนี่ยกองสลากพลัดเนี่ยแหละ
แต่นี้คือผ่อนก่อนเพื่อให้ลูก
<laughs>
ก็ก็อาศัยดาวเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่อนให้น้อยหน่อย
อ่า
ปีเดียวหมดไหม
แต่ว่า ปีเดียวหมดไหมไม่ไม่หมดค่ะหลายปีอยู่ค่ะเออแต่แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจแหละเพราะว่ากะว่าเออถ้าคันนี้หมดอะไรเงี้ยเราก็มองไปมองในโชว์รูมเขาไว้แล้วก็ไปลูบๆเขาไว้ว่าคันต่อไปมาอยู่กับแม่นะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs>
คิดตั้งเป้าไว้แหละจะได้มี
เชิญชวนไว้แล้ว
แรงบันดาลใจ
นั่งสบายไหมคะ
อืม
เชิญชวนไว้นั่งสบายค่ะหลับตลอด แต่ก็โชคดีว่าพอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกอ่ะเป็นช่วงปิดเทอมแล้วเขาก็จะตามแม่มาทำงาน
ค่ะ อ่า
สบายลูก
โอ้รู้ได้เอง
เอนกินนมนอนดูการ์ตูนสบายเลย
ป้ายแดงให้โชคยังครับ
เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ค่ะ
รอรออยู่นะคะ
อันนี้บอกบอกเล่าหรือยังไง
บอกวันนี้เหรอแม่
บอกกับทุกคนเพราะว่าเวลาบอกโชคกับคนอื่นจะถูกแต่ตัวเองอะไม่ค่อย
อ๋อ
เพราะว่า
อะไรนะคนเกิด
ซอยไม่ค่อยเป็น เขาเรียกอะไรนะ
ซอยไม่ค่อยเป็น
ซอยเลข
ตอนนั้นมี คืองวดที่แล้วว่ามีไข่ไก่ไก่มาไข่หน้าบ้าน
ค่ะ
อ่า
ก็ไปบอกทะเบียนบ้านเขาคนที่เขาเล่นกันเป็นเขาก็ไปสลับไปสลับมาเขาก็เออได้
ก็ถูก อ๋อ
แต่ตัวพี่ผู้ตามไหมครับจะตามไหมสำหรับตัวเรา
ไอเราอะ สำหรับตัวเราเหรอมันออกไปแล้วสิเราเป็นคนเล่นแบบตรงๆอะสมมติบ้านเลขที่แบบสามเก้าทับสามศูนย์ผู้ก็เล่นสามเก้ากับสามศูนย์
อ่า อืม อ่า
แทนที่สลับไปสลับมาได้เก้าสามศูนย์เก้าสาม
ไม่เก้าสาม
เออ
อืม
ไปอีกถ้าเล่นน่ะนะ
อ่ะแล้วทะเบียนรถทะเบียนรถจะจะเฝ้าไหม
ทะเบียนรถทะเบียนรถรอบนี้วางวางระบบยังไง
ต้องให้ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการซอยเลข
อ่า
จริงๆซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นผู้จัดการดิฉันเอง
ครับ <laughs> คุณแปม
คุณแปมเนี่ยถูกบ่อยมากก็เลยต้องถามว่าเอาแล้วเราอย่างเงี้ยต้องยังไงเจ็ดเจ็ดแล้วยังไงต่อต้องเจ็ดสี่แล้วยังไงอีก
เออ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์
เป็นเราซื้อเราก็ซื้อเจ็ดสี่ศูนย์จบ
ไม่
เออ
มันไม่จบมันไม่จบ
ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะถ้าคนเล่นจะรู้ว่าไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องปรึกษาละงวดนี้ต้องปรึกษา
อ่า
อ่าปี
แต่ไม่รู้ว่าจะคว้าทันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปกดคลิกหน่อย
เออ
อืม
อ่ะแต่
ปีใหม่จะพาที่บ้านไปไหนไหม
ปีใหม่พาที่บ้านไปไหนครับชมพู่
ปีใหม่บาร์บีคิวหน้าบ้านเลยค่ะจริงๆ
รับงานนั่นเหรอแม่
ไม่ได้รับงานนะสิปีใหม่ไม่ได้รับงานแล้วก็อยากแบบไม่อยากไปรถติด
อืม
ก็เลยเหมือนคริสต์มาสที่ผ่านมาก็บาร์บีคิวหน้าบ้านเดี๋ยวปีใหม่ก็บาร์บีคิวหน้าบ้านสักทีเดียวเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวปีหน้า
อ่า อืม
อืมวางแผนไหมคะจะพักยาวบ้างไหมเราทำงานทั้งปีเลยอ่ะ
อืม พักยาว อืม ทำงานให้แน่นค่ะแล้วก็วางไว้ว่าจะพาเด็กๆไปใกล้ๆก่อน
อืม
อย่างต่างจังหวัดเราก็ไปกันบ่อยใช่ไหมก็คืออยากพาไปโปรแกรมแรกเลยอยากไปเวียดนาม
อ่า
ก็สักสองชั่วโมงอะเนาะไม่เหนื่อยมาก แล้วก็ปลายปีอาจจะมีแบบพอดีเพื่อนๆย้ายไปอยู่ออสเตรเลียกันก็อาจจะมีแบบไปหากันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อืม
โอเคนะ
แล้วกับเรื่องน้องล่ะครับ
น้องคนที่สาม
ตั้งใจว่าจะปิดอู่หรือว่ามีต่อครับ
ตอนแรกตั้งใจจะเปิดเร็วๆนี้เลยนะ
ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
แต่พอจ่ายค่าเทอมคนโตไปปั๊บ
มัน
เป็นไงครับความ
ปิดเลย
มันมันมันเยอะแค่ไหนพี่ผู้
คิด
ก็เวลาเราส่งลูกเรียนเราก็อยากให้ลูกได้ภาษาเนาะแต่เราก็ไม่เคยรู้เราไม่เคยเรียนโรงเรียนแบบนี้มาก่อนน่ะ
ค่ะ
ทั้งที่ทำการบ้านมาแล้วนะว่าเราจะไม่เอาแพงเวอร์ขนาดที่ครอบครัวเราไม่ไหว
แต่
มันก็หนักอยู่นะ
แล้วนี่คือส่งลูกเรียนอินเตอร์เลยเหรอ
<laughs>
เป็นโรงเรียนอินเตอร์หรือสองภาษาคะ
ตอนนี้ทาราอยู่อินเตอร์ใช่
ค่ะ
แต่ก็ขยับต่อไปก็มี plan แล้วคนคนต่อไปก็สองภาษาก็พอมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวไม่เท่าเทียมหรือเปล่า
อืม
ไม่หรอกก็ต้องแบบ เรารู้สึกว่าสำหรับบ้านเรานะ มันดีแหละ แต่ผู้ก็รู้สึกว่าไว้อีกหน่อยเราค่อย ค่อยหนักกว่านี้
ขยับไป
อ่
ดีไหม
อืม
า
เล็ก ๆ ก็ให้เขาแบบได้ความรู้เรื่องภาษาพื้นฐาน แต่ว่าเราอาจจะไม่เราอาจจะแบบ มันหนักไปสำหรับเราไหมอะไรเงี้ยมันมันกลัวว่าเราเป็นทุกข์อ่ะเรา
อืม
อืม
ควรจะเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกำลังปรึกษากันอยู่ทีนี้ ลูกคนที่สามก็เลยพักไว้ก่อน
อ่า
แล้วก็มาคิดว่าปีนี้มีอย่างที่บอกมีหมอดูเคยทักไว้ว่าธุรกิจที่ทำมันจะแบบดีมาก
ค่ะ อ่า
ก็เลยกำลังคุยว่าอ่ะถ้าดีมาก อย่างที่เขาทักว่ามันแบบได้แบบหลาย ๆ อย่างเงี้ย ก็เปิดอู่อีกจ้ะ
โอ้
อันนี้อันอันนี้แค่ปิดระบบแต่ยังไม่ได้ปิดถาวร
อ่าใช่ยังไม่ได้ปิดถาวร
ปิดระบบ
เออ
สามารถเอากุญแจไปไขได้ตลอดเวลา
ชั่วคราว เออ
เออ
<laughs>
แต่ถ้าปีนี้ไม่ใช่แบบที่อย่างนั้นจริง ๆ ก็ปิด
อ่า
ปิดถาวร
ถาวรแล้วค่ะ
ก็คือตั้งแค่สอง
เออ
ผู้ว่าตั้งจริง ๆ ตั้งใจจะมีหญิงหนึ่งชายหนึ่งแต่ว่าเราธรรมชาติคู่ไงก็เลยมาชายคู่
แล้ว
อ่า
มันก็ยังมีความแบบติดในใจว่า
ต่อไป
ผู้หญิง
อ่า
อยากมีลูกสาวเอออยากมีลูกสาวก็เลยถ้าลูกสาวเป็นคนเล็กก็น่าจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้สาวน้อยมา
เออ
จะจะใช้แบบ
อืม
วิธีแต้ม
วิทยาศาสตร์เลยไหมอะวิธีที่จะจะได้
ใส่ไปเลยเป็นผู้หญิงไง
ผู้หญิงเลย
อ่ะอ่ะถ้าถ้าคนที่สามถ้าอยากได้ผู้หญิงก็น่าจะต้องวิทยาศาสตร์เพราะดูแววแล้วถ้าธรรมชาติน่าจะมาอีก
ใช้
เป็นสามนะสามหน่อแน่ๆใช่
สามหนอ
แต่ก็ไม่ยังไม่ได้แบบบอกว่าจะมีหรือไม่มีนะอย่างที่บอกว่าถ้าธุรกิจมันเป็นไปตามแผนแล้วมันแบบเฮ้ยมันดีนี่
อ่ะไว้แก้แผนวางไว้
มันสามารถปลดอะไรหลาย ๆ อย่างได้ ก็มีอีก
โอเค
อืมอืม
อืม
ก็ยังไม่ปิดแค่ปิดระบบ
อ่ะ
แค่เป็นระบบ
ชั่วคราว
ปิดระบบชั่วคราวแต่ยังเปิดเออขายของอยู่บ้าง
ชั่วคราว <laughs> ขายของอยู่บ้าง
ไม่ไม่ได้ปิดแบบไม่รับลูกค้าเลยนะ
<laughs> ลูกลูกลูกค้าว่าเข้าบ่อยอยู่ไหมคะ
ก็ก็ยังรับลูกค้า ก็ต้องเป็นลูกค้าคนเดิมนั่นแหละค่ะ
เออ
เราไม่สามารถ
เป็นลูกค้าวี ไอ พี
ใช่เขาเขาเปิด
อ่า
member ตลอดชีวิตไปแล้ว
เออ
เราไม่สามารถรับแขกจรได้
รักใครเรา
เออ
แล้วใช่
อ่ะถามเรื่องที่แบบลูกไม่ยอมให้อุ้มเพราะว่าแต่ง
เออ
จำนาไม่ได้
หน้าจำหน้าไม่ได้
ก่อนหน้านี้
มันมันหายไปหรือยัง
แต่งหน้า
คนโตยังพอจำได้แต่คนเล็กวายุว่าเวลาถ้าเราไม่ได้อุ้มเขาตั้งแต่เช้าอ่ะวายุแม่จะไปทำงานแล้วนะลูกเหมือนเขาไม่ได้ยินเสียงเราแต่เช้าแล้วอยู่ดีมากับพี่เลี้ยงเลย
อืม
ลงจากรถมาแล้วแม่เป็นแบบอีกคนนึงแล้วอ่ะเขาก็จะแบบ
ไข่
แล้วยิ่งพูดใส่คอนแทคแล้วสายสีตามันจะเปลี่ยนใช่ไหมล่ะเขามองเขาจะแบบ
อ่ะ
ไข่
ไม่ใช่ถึงแม้ว่าจะทำทุกวิถีทางก็ตามแต่ตอนนี้ได้แล้ว
<laughs> อ่
กินแล้ว
ชินแล้ว
า
ปกติพี่เวลาเลี้ยงลูกหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยแต่งหน้าหรือ
ไม่ก็แต่งหน้าหน้าสดไปเลย
องค์อะไรอย่างเงี้ยหรอพี่
ก็เวลาอยู่บ้านอ่ะเราก็พักหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะ
เออแต่
ความรู้สึกลูกจำหน้าไม่ได้นี่เป็นไงคะ
ก็หน่อยนะอายไม่ใช่มันก็ไม่ถึงกับหน่อยหรอกแต่เรารู้ว่าลูกก็จำเราได้แหละ
แต่งหน้า เออ
เออ
เวลาเราอยู่บ้านอ่ะแต่แค่อายเขา ดันมาจำไม่ได้วันที่โห
แต่ง
คนเพียบเลย
หน้าสวย
ออกงาน
ทั้งตากล้องทั้งแม่ตั๊กเงี้ยแม่ตั๊กนั่ง
เออ
เหมือนลูกรู้งาน
ขำ
เหมือนลูกเอาเราไปขาย
รู้งานก็จำไม่ได้
วันนั้นนะคนเล็กจำผู้ไม่ได้แต่วันนั้นนะทาราวิ่งไปหาแม่ตั๊กก็เรียกแม่แม่
อืม อ้าว
แม่ตั๊กสิริพรนะแม่
โอ้ ย
แม่ตั๊กขำแต่ตอนแต่ตอนนี้ไม่มีปัญหานั้นแล้วค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
ใช้ใช้วิธีแก้ปัญหายังไงทำไมเราถึงยอม
จำได้ละ ใช้วิธีตอนก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยค่ะแล้วแล้วรู้ว่าเขาจะต้องออกมาหาเราอ่ะเราจะต้องไปคลุกคลีกับเขาก่อน
อืม อ๋อ
ใช่ให้เขาได้ยินเสียงหรือว่าวิดีโอคอลกันก่อน
อ่า
ให้คุ้นๆแต่ตอนแต่ตอนนี้ได้ละเขาก็เรียกแม่เรียกอะไรได้ละ
เออ เออ
เป็นอยู่นานไหมคะ
อืม วายุเป็นอยู่พักหนึ่งเพราะด้วยความที่เขายังแบบเด็กมากเงี้ยค่ะแล้วเขาแล้วเราไม่ได้ให้เขากินนมเราสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเขาก็กินนมขวดเขาก็ไม่ได้แบบกลิ่นจากตัวเราละ
ค่ะ อ่า อืม
แล้วเวลามาทำงานเราก็แบบไม่ได้มีกลิ่นตัวเหมือนอยู่ที่บ้านอ่ะ เขาก็จำไม่ได้แต่ตอนนี้โอเคแล้วได้ละไม่อายเขาละ
แล้วพารามือหายยัง
อืม ทารามือหายแล้วตอนนี้ก็มีแผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
<laughs>
ทาราเป็นวัยกำลังแบบโอ้ย
ไว้ซนนะคะ
เออ
กำลังมีคำพูดแปลกๆอ่ะ
เอออย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นอย่างเช่นเวลาเราทำอะไรให้เขาอะเออเขามาทำอะไรให้เราเงี้ยขอบคุณนะทาราที่มาช่วยเหลือแม่
อ๋อ
ด้วย
<laughs> ฉันต้องพูดอ๋อ
เราพูดนะเราพูดขอบคุณทาราที่มาช่วยเหลือแม่เขาบอกว่าด้วยความยินดี
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรือแบบอย่างล่าสุดเมื่อเช้าไปทำงานด้วยกันมาเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหยิบให้เธอเอง เราก็แบบ
อยู่ๆก็มาเจอกับฉัน
เอออยู่ดีก็มาเธอกับฉันเฉยว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีคำแปลกๆแล้วก็เริ่มมีคำหลุดแบบบางทีดูการ์ตูนดูสื่ออาจจะมีคำแบบเฮ้ยอะไรวะเราก็จะแบบ
เออ
อ่า
วะไม่ได้
อ่า
วะไม่ได้นะลูกนิดๆหน่อยๆโอเค
โอเค
แม่หมุนเพราะว่า
ไม่ใช่
อ๋อ
เอามือก็เลยหมดหัว
เขาบอกให้ทำเวลา
ไอเสิร์ตหน่อยครับ
อ๋อ
ไอ
insert
ได้ค่ะ
เซอร์สวย